อันนี้ ขั้นตอนเข้าขึ้นรูปแล้วนะครับ
พี่ลองหักฝาสั้นก็ได้
ให้น้องเขาลองทำ หักเข้าหาตัวนั่นแหละ
แต่จะการหัก
แล้วก็ถ้า อนาคตจะเพิ่มตัวตัดกระบอก ทำเองก็ได้จริงๆอ่ะ
หักเข้าหาตัว
ยังเหรอเรียกหมอ
หักไป
ทำง่าย หรือจะเอาตัวตัดพี่ไปพี่ขาย500
โอ้ไม่ดี
<laughs> พี่ไม่ได้ใช้ตัวนั้นแหละ ข้างหลังเรา
ตัดได้เหมือนกัน
หมายถึงว่า
และกล่องเดี๋ยวพี่ส่งแบบไปฮะ
ไม่ตัดเนี่ย
เขาหักดิ
หักเลย
เออ ให้น้องเขาหักไม่ได้ให้
ขนาด เอา
ชาเขียว2ชานม1แล้วก็
ของน้องนาย
พี่อะไร
จะกินอะไรเอามา นี่พี่ไม่ พี่
ถ้าแบบนี้ถ้าเราตากแดดสักกี่แดดถึงจะ
โอ้โห
3 ถึง 4 วันถ้าแดดอย่างนี้นะ
ก็คือเราตากถึงเย็นเย็นเย็นเราเก็บเข้าร่มใช่ไหมครับ
หักได้เลยยาวสั้นเราก็หักได้